อันนี้ก็สิมารีวิวขาตั้งกล้องนะครับ เป็นขาตั้งกล้องทนทานขนาดครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นทำมาจากเหล็กกล้าดีอย่างดีนะครับ สามารถหมุนโหหมุนข้างได้หมดครับ อันตัวเสื้อโทรศัพท์ก็ง่าอ้อได้สะดวกครับ เพราะว่าเป็นสองทาง ง่าอ้อได้ทั้งสองทาง แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ มีอัน มีอันเขาฮ้องว่าอีหยังอันนี้นะ อันหมุนไปหมุนมาเนาะ เอาไว้จับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แล้วก็ถ้ามันได้เหมาะสม แล้วก็เราก็เอาตัวนี้มาล็อก ล็อกไว้ให้มันมั่นคงเนาะ ในส่วนของขากะขาก็มีสองระดับเนาะ แล้วแต่เราสิยืด ยืดให้มันยืดสูงส่ำเลยเราก็จัดไป สูงประมาณร้อยหกสิบเซนครับ อันนี้นะ สูงได้สูงอยู่ แล้วก็เราจะได้ระดับเลยก็ได้ และทีนี้ตัวพื้น ตัวพื้นก็เป็นแบบคล้ายๆลูกกลิ้งครับ ลูกกลิ้งคือมันยึดกับพื้น คือมันมีล้ม คือมันยึดได้ เราวางไว้มองเองๆ เราก็ตัว ตัวขานี่ก็สามารถที่จะยึดกับพื้นได้ดีครับ ป้องกันการล้ม แล้วก็มีมองอันจับระดับน้ำน้ำเพิ่น เพื่อพื้นมัน เพื่อมันเสมอเนาะครับ